ขอเจริญพรพระสงฆ์บาสกาทุกท่าน คุณโยมดูใบไม้นะรอบอาตมาตอนนี้ หลายใบเหลือเกินแม้ทำไมมันดูเยอะจังเลยใบไม้ นะ ถ้าเรามองว่ามันเยอะมันก็เยอะเนาะ แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นสีเขียวไปหมด มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ไปหมดเนี่ย มันก็สบายใจญาติโยม ทำใจให้สบายเถิด นะทำใจให้มันดีๆสบายๆ นะ โลกเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันเยอะโอ้ยไม่ต้องห่วงนะมันเยอะให้แน่นอนนะโลกใบนี้นะเรื่องราวต่างๆเยอะให้แน่นอน ถ้ามองว่ามันเป็นธรรมชาติของมันแบบนี้มันเป็นของมันอย่างเนี้ย มันก็เป็นธรรมชาติญาติโยม มันก็ไม่ทุกข์เท่าไหร่หรอก มันก็สบาย มันก็ไม่เก็บมาเยอะ เพราะเราเนี่ยเรียนรู้แต่รับ แต่เราไม่เรียนรู้วาง เรารับมาเยอะเลยของเสีย อารมณ์ของเพื่อนบ้านอารมณ์ของลูกอารมณ์ของสามีอารมณ์ของภรรยาอารมณ์ของครอบครัวอารมณ์ของเพื่อนร่วมงานเก็บมาเยอะไปหมดเลยของเสียเรียนรู้ที่จะรับ แต่ไม่เรียนรู้ที่จะวาง มันกลายเป็นเครื่องผลิตของเสียญาติโยม ดังนั้นถ้าคนฉลาดเนี่ย เขาเปลี่ยนของเสียเป็นพลังงานใช่ไหมอย่างบางประเทศก็แปลงขยะเป็นกระแสไฟฟ้าก็มีนะ เราเนี่ยเปลี่ยนของเสียคืออารมณ์เนี่ย ขุ่นข้องหมองใจต่างๆให้มันเป็นกำลังใจทำยังไงเหรอพุทโธแทรกเข้าไป ศาสนาพุทธก็พุทโธแทรกเข้าไปศาสนาคริสต์ก็นึกคำว่าเยซูเข้าไปอิสลามก็นึกคำว่าอัลเลาะห์เข้าไปมันคือการทำสมาธิญาติโยม พุทโธพุทโธพุทโธแทรกเข้าไป แล้วมันจะแปลงของเสียเป็นพลังงานที่ดี นะเราต้องเรียนรู้ที่จะฉลาดนะ กำลังใจมันต้องมี แล้วเสริมสติที่หนักแน่นเข้าไปด้วยการเดินจงกรมการเดินจงกรมเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับเสริมกำลังกายเสริมกำลังใจเสริมสติที่หนักแน่น นะพร้อมกับนั้นก็มีสมาธิด้วยพร้อมกันนั้นก็เกิดปัญญาด้วยเผลอๆแก้ไขปัญหาได้ขณะที่กำลังเดินจงกรม แต่ขณะเดินจงกรมก็ให้เรานึกพุทโธเข้าไปนั่นแหละแล้วมีสติในการเดินเข้าไปมันจะหนักแน่น นะ พอมันหนักแน่นปุ๊บเนี่ยมันเข้มแข็งเท่านี้มันจึงเอามาใช้ในชีวิตได้ มันไม่ปล่อยให้ของเสียมันมาครอบงำจิตใจเรา เราอย่าปล่อยให้มันมาครอบงำนะ ถ้ามันนึกมันคิดแต่ของเสียแต่เรื่องไม่ดีมันครอบงำแล้วจงสลัดมันเสียด้วยสติของเราจากการเดินจงกรมจากพลังใจนี่แหละ นะดังนั้นแล้วทุกอย่าง บนโลกใบนี้ มันพร้อมที่จะเยอะพร้อมที่จะดราม่าเสมอ แต่เราเป็นผู้ที่ฉลาด ผู้รู้ตัวไว จงปรับใจให้ทัน จงมองว่ามันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมดา พร้อมกับมีกำลังใจในชีวิต ทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร